คูณยี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่ฮะ ไอแดงลูกพ่อสี่พันห้า เฮ้ย กราบสวัสดีวัยรุ่นเมกาขอบตาอินเดียทุกๆคนนะฮะสำหรับวันนี้มาอยู่กับพี่ฮูกพาโหดอีกตามเคยนะสำหรับนี้จะพามาเล่นเกม พี จี สุดยอดฮิตนะเป็นเกมชื่อโทเทมนะฮะ Totem Wonder นะอัศจรรย์โทเทมนะฮะเป็นเกมใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะพี่ฮูกก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะสำหรับเกมนี้รู้สึกว่ามีตัวคูณถึงยี่สิบห้านะฮะคูณถึง สองพันห้าร้อย เลยนะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมว่ามันเล่นยังไงนะครับผมลองดูนะ วันนี้มีทุนอยู่ สองพัน บูทนะครับผมนะ เดี๋ยวตอนก่อนเริ่มเล่นนะเราจะมาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลก่อนนะครับผมนะ นี่ฮะตัว วาย เป็นเหมือน เหมือนเป็นพวกแผงน้ำแข็งนะแล้วมีรูปปั้นต่างๆนะสีแดงสีม่วงนะครับผมนะ ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันแต่รู้ว่าไอ้ตัวนกเนี่ยน่าจะคูณแรงสุดนะคูณหนักสุดนะตัวนี้นะ นี่ฮะ ตัว Y นะฮะเป็นแบบนี้นะครับผมทุกคนนะมีฟิวเจอร์คู่ด้วยนะ อืมโหน่าน่าจะคูณหนักนะมันมีคูณทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมนะ ไปฮะเราไปดูในเกมเลยครับผม เดี๋ยวขอจัด bet ยี่สิบ บูทก่อนแล้วกันทุกคนนะวันนี้มีทุนอยู่ สองพัน บูทนะ ไปครับห้าสิบหมุนลุย หมุนไป โอ้โหวายลงมาก่อนสวยฮะตอนนี้เขียวมาก่อนนะสวย อ๋อมันจะมีคูณทั้งสองฝั่งนะครับผมนะ นี่ฮะมาก่อนนะฮะ โอ้โหยังไงฮะ โทเทมกู พี่ฮูก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเกมนี้นะ ไม่รู้มันจะจ่ายหนักมาเอ้ยชุดนี้สวยฮะวายลงมาเต็มแผงเออ คูณสามไปก่อนชุดนี้ฮะ อีกสามสิบห้าหมุนเมื่อกี้กดไปห้าสิบหมุนนะทุกคนนะ สวยฮะ ไหลนอกพอได้นะทุกคนนะ อ่าตัวนี้ไงฮะวายลงเต็มแผงแบบนี้ฟิวเจอร์คู่มาฮะ หมุนไปฮะ มีสูงสุดถึงคูณยี่สิบห้าเลยนะทุกคนนะ โอ้โหเต็มแผงชุดนี้คูณสามไปฮะจัดไปรางวัลก้อนโตชุดนี้ฮะ ห้าร้อยบูทไปก่อนฮะสวยๆมา หมุนอีกฮะไหลกันยาวๆฮะไอ้เขียวลงมาไอ้เขียวลูกพ่อคูณสิบห้าไปชุดนี้ เหมือน bet มันน้อยไปหน่อยนะ bet ยี่สิบบูทนะถ้าสมมติ bet หนักๆน่าจะคูณหนักนะ อ้าวฮะยังไงฮะวายซ้ายมา โอ้โห ยังไงฮะพี่เขียว กำกำกึ่งกึ่งนะทุกคนนะกำกำกึ่งกึ่งนะฮะ อ้าววายลงสองตัวยังไงฮะ ควบไหมคูณเท่าไหร่ขอหนักๆหน่อยคูณห้ากับคูณสามสวย คูณสิบห้าไปชุดนี้ฮะ โอ้โหจัดไปสองพันเจ็ดสวยๆเพื่อน หวานเจี๊ยบดีครับอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีฮะห้าพันกว่ามาแล้ว bet ยี่สิบบูทนะตอนนี้นะ ลุ้นให้ต้องลงสองข้างถึงจะคูณหนักๆนะทั้งลงสองข้างนี่รู้จักเลยนะเฮ้ยไอแดงลูกพ่อคูณยี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่ฮะ ไอแดงลูกพ่อสี่พันห้า เฮ้ย เฮ้ยหมื่นปะเนี่ยโหจะหมื่นเอาฮะเก้าพันแปดมาสวย เฮ้ย bet ยี่สิบมาหนักเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยยังไงครับเนี่ยหนักๆเลยนะขนาด bet ยี่สิบยังจ่ายหนักขนาดนี้นะ เดี๋ยวขอ ขยับ bet หนักๆหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะหุยสองพันหนึ่งเฮ้ย bet ยี่สิบจ่ายสวยมากทุกคน หมื่นสองขึ้นสวยๆเลยนะ bet ยี่สิบนะทุกคนนะ อะไรครับเนี่ย โอ้โหลุ้นวายลงสองฝั่งชุดใหญ่เลยนะครับผมนะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผมถ้าลงนะมันจะคูณนะครับคูณทวีคูณเข้าเลยเมื่อกี้นะคูณรวมเลยนะ หนักมากเลยนะเกมนี้นะ เฮ้ยคูณหนักมากเลยคูณหมื่นได้หมื่นสองแล้วว่า bet ยี่สิบนะ เฮ้ยทำไปเล่นนะ ยังไงฮะ ขยับเลยดีกว่าว่าจังหวะนี้นะขอ bet ห้าสิบเลยดีกว่าหกสิบไป วันนี้ขอเลขคู่นะทุกคนนะห้าสิบหมุนลุยฮะ กดเทอร์โบยาวๆเลยฮะ กดเปิดปิดไปทั่วนะให้มันจับทางเราไม่ได้ทุกคนนะ มา bet ยี่สิบเมื่อกี้จ่ายดีดีนะขอ bet ห้าหกสิบขอหนักๆหน่อย สวยไหม โอ้โหขอวายลงคู่ได้ไหมฮะ ขอวายคู่ได้ไหมทั้งซ้ายขวาเพื่อน ยังไงฮะ ไม่ให้กูละมั้งหรือยังไงไป สวยไหลนอกไหลนอกก้ำกึ่งทุกคนนะดูดูคูณแต่หนึ่งดูดิ วายมาหน่อย โอ้โหไหลเป็นน้ำเลยเวน เบ็ดหกสิบนะเฟ้ยเฮ้ย วายลงข้างเดียวนะทุกคนนะจ่ายไม่หนักเลยนะเมื่อกี้เบ็ดยี่สิบจ่ายหนักๆเลยนะครับทุกคนนะ โอ้โห มาหน่อย ตายตายอย่างนี้ตายดิครับ โอ้โหลงทีละข้างสองข้างเมื่อกี้ลงคู่หนักๆเลยนะโอ้โหตัวนี้คูณหนักด้วย โอ้โหเจ็ดร้อยมาก่อนจำพี่นกแดงได้คูณหนักแล้วตัวนี้นะ อีกสิบหกหมุนยังไงครับ bet หกสิบไม่ให้เลยเพื่อนดูสิโอ้โหให้จ่ายแต่ bet ยี่สิบบูทนะเมื่อกี้นะ วายคู่ลงตลอดนี่ลงข้างเดียวตลอดตายอย่างนี้ step แบบนี้นะพี่ฮูกรู้เลยว่าจะไม่ฝืนมันแล้วนะ โอ้โหเมื่อกี้มันจ่าย bet ยี่สิบไปหมดแล้วนะเมื่อกี้นะครับผมนะ โอ้โหเนี่ย ไอ้นกแดงจ่ายเมื่อกี้จ่ายหนักมากนะนกแดงตัวคูณหนักเลยนะเมื่อกี้นะ อีกสามหมุนยังไงขอหนักๆหน่อยเพื่อน คูณสองโอ้โห ไม่น่ามาทุกคนนะโอ้โหเมื่อกี้จ่ายเบ็ดยี่สิบหนักไปแล้วนะทุกคนนะโอเคฮะ ได้มาหมื่นฝ่าวันนี้เลิกดีกว่านะโอ้โหไม่โลภก็รอดนะทุกคนนะ โอเคฮะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมนะใครชอบพี่ฮูกอยากให้เล่นพี่อยากให้พี่ฮูกเล่นเกมไหนนะฮะ คอมเมนต์มาด้านล่างเลยฮะเดี๋ยวพี่ฮูกจัดให้นะครับทุกคนนะวันนี้ไปก่อนทุกคนวัยรุ่นเมกาขอบใต้นี้ทุกคนฮะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันครับ